สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NOVELBIZ วันนี้เราจะมาลองสร้าง Product Mockups ด้วย AI โดยใช้ Nano Banana ร่วมกับ OpenRouter และ Gemini 2.5 Flash Image ทั้งหมดนี้ทำได้ใน n8n Workflow แบบอัตโนมัติ ถ้าคุณอยากทำภาพ Mockup สินค้าแบบสวยๆ รวดเร็ว และไม่ต้องแต่งเอง คลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องเพิ่มโหนด n8n Form เข้ามาก่อนนะครับ มีไว้เพื่อให้ Workflow ของเรามีจุดรับ Input จาก User เข้ามาหน้านี้แล้วให้เราตั้งชื่อฟอร์มก่อนนะครับ เสร็จแล้วในส่วน Form Elements ตรง Field Name ให้เราตั้งชื่อ Input นะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น Upload Shirt นะครับ ต่อไปในส่วนของ Element Type เลือกให้เป็นไฟล์นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ Accepted File Types ให้ใส่ .jpg .png .jpeg เสร็จแล้วให้เพิ่มอีก 2 field นะครับ โดยใส่ Upload Shoe และ Upload Model เข้าไป ในส่วนอื่นๆ ก็ใส่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วกดทดสอบ จะเห็นว่ามีฟอร์มให้เราอัปโหลด Image เข้าไปแล้วนะครับ ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด extract from file เข้ามา เพื่อดึงข้อมูลเนื้อหาจากไฟล์ มาแปลงไฟล์เป็น Base 64 เพื่อส่งต่อหรือเก็บเป็นข้อความในระบบที่รองรับแค่ text นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้ว เรายังไม่เห็น Input Data นะครับ ให้เรากดที่ Execute Previous Nodes เสร็จแล้วให้เรากดเพิ่ม Image เสื้อ รองเท้า และนายแบบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกด Submit จะเห็นว่ามี Data Image เข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปให้เราทำการ Copy Title มาใส่ในช่อง Input Binary Field นะครับ เสร็จแล้วกดทดสอบ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อโหนดด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้เพิ่มโหนด Extract from File เข้ามาอีก 2 อัน ให้ทำเหมือนโหนด Extract แรกนะครับ แต่ให้ Copy Title ที่เหลืออีก 2 อันมาใส่นะครับ ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด HTTP request เข้ามา เพื่อส่งรูปภาพให้ Gemini เขียน prompt ให้เราสร้าง Product Mockup นะครับ เข้ามาหน้านี้แล้วให้เปลี่ยนจาก get เป็น post ในช่อง URL ให้ใส่ URL generate content ของ Gemini นะครับ เสร็จแล้วให้เราเปิด send query parameter ส่วนของ name ให้ใส่คำว่า key ในส่วนของ value ให้ใส่ key ของ Gemini นะครับ ต่อไปในส่วนของ send headers ในช่อง name ให้ใส่คำว่า content type ในช่อง value ให้ใส่คำว่า application/json เสร็จแล้วในส่วนของ send body ในช่อง specify body เลือกให้เป็น using JSON ในช่อง JSON ให้นำโค้ดที่เตรียมเอาไว้มาใส่นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการเปลี่ยน Data Image โดยการดึงเอา Data จากด้านซ้ายมือที่เราทำการ extract ไว้ก่อนหน้านี้มาใส่นะครับ เสร็จแล้วกดทดสอบ จะเห็นว่ามีการส่ง prompt ที่เอาไว้สำหรับสร้างภาพกลับมาให้เราแล้วนะครับ ถ้ามี Error JSON ให้เราเพิ่มโหนดโค้ดเพื่อลบอักษรพิเศษออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราข้ามไปก่อน ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด Edit Fields เพื่อกำหนดค่าของข้อมูลก่อนส่งต่อโหนดถัดไปนะครับ ทำการเปลี่ยนชื่อโหนดให้เรียบร้อย เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้ว ในส่วนของ Fields to Set ให้ลาก text มาใส่ในช่อง Add Field เสร็จแล้วให้เราเพิ่ม field รูปภาพเข้ามาอีก 3 อัน อย่าลืมเปลี่ยนชื่อให้ถูกต้องตาม field นะครับ เสร็จแล้วกดทดสอบ จะเห็นว่ามีการเตรียมค่าให้เราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด HTTP request เข้ามาอีกอัน เพื่อส่งรูปภาพและ prompt สำหรับสร้างภาพให้ Gemini บวก Banana สร้างภาพ Product Mockup ให้เราโดยผ่าน OpenRouter นะครับ เปลี่ยนชื่อโหนดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเปลี่ยนจาก get เป็น post ในช่อง URL ให้ใส่ URL ของ openrouter.ai เดี๋ยวแอดมินจะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับ ในช่อง Authentication เลือกให้เป็น Predefined Credential Type นะครับ ในช่อง Credential Type เลือกให้เป็น Open Router นะครับ เสร็จแล้วในช่อง Open Router ในช่อง Open Router ให้เราทำการใส่ API Key ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปในส่วนของ Send Body ช่อง Specify Body เลือกให้เป็น Using JSON เสร็จแล้วให้นำโค้ดที่เตรียมเอาไว้มาใส่นะครับ เดี๋ยวแอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการแก้ไขข้อมูลก่อนนะครับ ก่อนอื่นให้เราทำการแก้ไขในส่วนของ text ก่อน ให้เราลาก text จากซ้ายมือมาใส่นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ URL ให้ลาก Data Image ที่เราได้เตรียมไว้ก่อนหน้ามาใส่ เอามาใส่ให้ครบทั้ง 3 อันนะครับ เสร็จแล้วกดทดสอบ จะเห็นว่ามีการส่งข้อมูลรูปภาพ Product Mockup กลับมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด Edit Fields เข้ามาอีกอัน เพื่อตัดคำที่ไม่ใช้ใน Base 64 ออกก่อน เข้ามาหน้านี้แล้วให้เรามองซ้ายมือ ดูในส่วนของ Open Router จะเห็น Image URL ให้ลาก URL มาใส่ในช่อง Add Field นะครับ ในช่อง Name ให้ใส่ชื่อ URL นะครับ เสร็จแล้วให้เราเพิ่ม dot split comma เข้าไปหลัง dot image dot URL นะครับ เพื่อตัดคำก่อนเครื่องหมายคอมมาออก ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด convert to file นะครับ เพื่อแปลงจากไฟล์ base 64 string เป็นไฟล์รูปภาพ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้ว ในส่วน base 64 input field ให้ใส่คำว่า URL ตามชื่อ data image string เสร็จแล้วกดทดสอบ เราก็จะเห็นรูปภาพ Product Mockup ของเราเรียบร้อยแล้ว จาก Workflow นี้เราสามารถเอาไปต่อยอดจาก EP 4 จากภาพสู่แคปชั่นโพสต์ลง Facebook ได้นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้าง Workflow Product Mockups ด้วย Nano Banana OpenRouter และ Gemini 2.5 ใน n8n เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณนำไปประยุกต์ใช้กับงานจริงได้ไม่ยากนะครับ หากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณครับ